อืม
ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KT Biker นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวความสูงของเบาะ เจ้า Ninja300 นะครับ ก็อันนี้ก็ เป็นเบาะที่ผมได้ไปเสริมขึ้นมานิดนึงนะครับซึ่งมันจะสูงกว่าเดิม ประมาณเซนหนึ่งเซนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ผู้หญิงส่วนสูงประมาณ156นะครับว่า ขาจะถึงพื้นไหมหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวลองดูเลยครับ นี่นะครับ ผู้หญิงสูง 156.5 57 นะครับ เดี๋ยวเราดูเท้านะครับ เอาเท้าลงทั้งสองข้างนะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ รอขาขึ้นข้างหนึ่งครับ ถ้าเราทำการสไลด์ ตูดช่วยก็จะ พยุง วางเท้าได้เต็มเท้านะครับ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงสองข้างอีกรอบนึงนะครับ นี้เป็นผู้หญิงสูงแค่ ไม่ถึง160นะครับแต่ว่า ก็คือ ขาทั้งสองข้างก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นรองเท้าแตะนะครับถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบก็น่าจะ ลงเยอะกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ส่วนสูงของผมเลยนะครับ ว่า ประมาณ166นะครับ ว่าขาจะประมาณไหนครับ ขาลงทั้งสองข้างนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าขาขึ้นก็จะเหลือนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองดูที่เท้านะครับทั้งสองข้าง ยังเหลือได้อีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สรุปเลยนะครับเจ้า Ninja300 ถ้าเป็นเบาะเดิมๆแบบไม่เสริมแบบผมนะครับก็คือ ผู้หญิงหรือผู้ชายสูงประมาณ155เป็นต้นไปนะครับ55จนถึง165ก็คือไม่ต้องห่วงนะครับขับได้สบายถ้า เรามีแรงพยุงรถแล้วก็มีทักษะในการ ขับรถประมาณนึงนะครับ รับรองว่าขับได้แน่นอนนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ